เจอหน้าเธอหัวใจ ฉันสั่นเจอหน้าเธอนั้นแทบหยุดหายใจตกหลุมรักเธอเข้าไป จัง จัง ทนไม่ไหวหัวใจ หมดแรงแค่เพียงได้เห็นหน้าแก้มแดงเหมือนจะลงแดงอยู่ตรง นั้นเธอคือนางฟ้าที่เดินบนดินในคนอย่างเราจึงมีสิทธิ์มากมายนะ
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูบอยนะครับครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะได้นะครับ มาทำการแนะนำนะครับ กิจกรรมดีๆของ นะครับ โครงการพัฒนาการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะซึ่งปีนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยมันมีความรุนแรงนะครับนะจึงทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยครับมีการปิดโรงเรียนเป็นระยะเวลานานนะซึ่งรูปแบบของกิจกรรมเนี่ยเราก็จะได้ปรับเปลี่ยนนะครับ รูปแบบของกิจกรรมเนี่ยไปในรูปแบบของการสอนแบบออนไลน์นะครับ เยอะขึ้น เพราะว่าช่วงนี้การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยหนักจริงๆครับร้องกวางวันนี้ก็เจอหลายคนเลยเนาะ อ่ะโอเคครับ สำหรับกิจกรรมของอ่าโครงการพัฒนาการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองเนี่ยทุกคนนะครับจะต้องทำการประดิษฐ์นะครับประดิษฐ์ประดิษฐ์อะไรเอ่ยประดิษฐ์กังหันลมนะซึ่ง กังหันลมนี้จะต้องประดิษฐ์จากขวดน้ำพลาสติกนะครับแล้วก็ทำการตกแต่งให้สวยงาม ก่อนที่เราจะทำการประดิษฐ์เนี่ยเดี๋ยวครูจะมีวิดีโอครับเกี่ยวกับตัวอย่างการประดิษฐ์กังหันลมแบบใช้ขวดพลาสติกให้เราดูครับเมื่อเราดูเสร็จปุ๊บ นะครับเราก็ต้องทำการประดิษฐ์ตามนะครับประดิษฐ์ตาม นักเรียนจะออกแบบรูปแบบไหนก็ได้ นักเรียนจะทำยังไงก็ได้ นะครับ โดย หนึ่ง กังหันลมของนักเรียนต้องหมุนนะครับสอง กังหันลมของนักเรียนต้องมีความสวยงามนะครับสองอย่างนี้ไม่ยากนะครับครูคิดว่าสองอย่างนี้ไม่ยาก แล้ว เมื่อทำเสร็จปุ๊บ เราต้องทำการส่งผลงานหรือว่าชิ้นงานของเราครับ นะครับ หลักการส่งงานหรือว่าชิ้นงานจะมีทั้งหมดสามรูปแบบครับ รูปแบบที่หนึ่งคือ ให้ถ่ายภาพชิ้นงานของเราครับ ชิ้นงานของเราคือรูปที่หนึ่ง นะครับส่วนรูปที่สองครับให้เราถ่ายภาพชิ้นงานของเราครับ ซึ่งชิ้นงานตัวนี้จะต้องถ่ายคู่กับนักเรียนนักเรียนทำการยืนถือแบบนี้อันนี้คือภาพที่สองนะครับ แล้ว ทำการส่งชิ้นงานของเราเนี่ยมาตามลิงก์ด้านล่างเนี่ยที่ครูได้แจกให้นะครับหรือว่าลิงก์ คิว อาร์ Code ที่ครูแจกผ่านครูประจำชั้นไปนะครับเราทำการคลิกเข้าไปครับแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลแล้วก็อัปโหลดไฟล์ซึ่งวิดีโอตัวนี้ครูจะทำการอธิบายครับแล้วก็สอนขั้นตอนการอัปโหลดไฟล์หลังจากคลิปวิดีโอที่เราได้ดูไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น สองอย่างนะครับหนึ่งรูปถ่ายผลงาน สองรูปถ่ายผลงานคู่กับตัวของนักเรียนครับ แล้วชิ้นที่สามคืออะไรครับ ให้เราทำการอัดวิดีโอครับความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีครับแล้ว ส่งวิดีโอครับไปยังกลุ่มเครือข่ายผู้ปกครองหรือว่ากลุ่มไลน์ของ ประจำชั้นของเรานั่นแหละนะครับแล้วคุณครูประจำชั้นจะส่งไฟล์มาให้คุณครูบอยเองเนาะ นะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับก็ ให้เรานะครับทำการประดิษฐ์อย่างที่คุณคุณครูบอกไปแล้วนะครับเป็นกังหันลมจาก พลาสติกพลาสติกนะกังหันลมจากพลาสติกนะครับซึ่งชิ้นงานตัวนี้เราต้องทำการส่งนะครับก่อนวันที่สิบแปดสิงหาคมนะคนไหนทำดีคนไหนทำสวยคนไหนทำถูกตามกติกาและคนไหนทำ ส่งตามกำหนดเวลา ครูจะนำวิดีโอนำชิ้นงานที่เราส่งมาให้กับครูเนี่ย ทำการตัดสินแล้วก็ประกวดประกวดนะครับเพื่อทำการตัดสินว่าใครจะได้รับรางวัลที่หนึ่ง ที่สอง สามและสี่นะครับผลงานที่เราทำนี้จะเป็นคะแนนส่วนหนึ่งในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของป สอง นะครับคนไหนไม่ส่งถือว่าไม่มีคะแนนในรายวิชาวิทยาศาสตร์โอเคนะครับอ่ะเมื่อเรารู้ขั้นตอนกติกาและวิธีทำแล้ว เราไปตั้งใจดูครับวิดีโอที่คุณครูจะเปิดให้ต่อจากนี้นะครับในเรื่องของ กังหันลมนะครับอ่ารับชมได้เลยนะครับกังหันลม
สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำกังหันลมจากขวดน้ำสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากเลยไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกค่ะเราก็จะนำขวดน้ำแบบนี้นะคะมาทำการตัดในส่วนของท้ายขวดออกไปแบบนี้ค่ะ นะคะพี่อ้อมก็จะใช้หนังยางในการรัดนะคะ เพื่อทำการวัดนะคะให้ห่างจากส่วนที่โค้งนะคะขึ้นมาสิบเซนติเมตรนะคะนี่ค่ะตอนนี้พี่ออมได้ติ๊กไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้เมจิกค่ะ วาดไปนะคะเพื่อที่จะทำการตัดส่วนนี้ออกนะคะ นะคะหลังจากนั้นเราก็ถอดหนังยางออกได้เลย นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็ใช้คัตเตอร์หรือว่ากรรไกรนะคะตัดส่วนนี้ออกไปได้เลย นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะน้องๆก็ให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดได้เลย ตัดตามเส้นที่เราวาดเลยนะคะ นะคะเราก็จะใช้ส่วนนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะตัด ให้ได้แปดส่วนนะคะนี่ค่ะ พี่ออมก็จะตัด หนึ่งเส้นลงมาก่อนนะคะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะให้ตัดลงมาประมาณนี้นะคะให้ห่างจากขอบส่วนนี้นะคะสองเซนนะคะ นี่ค่ะเมื่อได้เส้นแรกแล้วนะคะเราก็ทำการพับแบบนี้เลยค่ะ เพื่อทำการแบ่งครึ่ง นี่นะคะ เราก็ตัดตามมุมที่เราพับไว้เลย นี่นะคะตัดลงมาเลย นี่ค่ะเราก็จะได้สองส่วนแล้วนะคะเราก็ทำการแบ่งครึ่งอีกหนึ่งรอบค่ะก็จะได้เป็นสี่ส่วนนะคะ นี่ค่ะตัดตามมุมที่เราบีบไว้เลย ซึ่งวิธีนี้นะคะก็จะช่วยให้ใบพัดมีขนาดเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ นะคะแล้วเราก็จะทำการแบ่งครึ่งของสี่ส่วนนี้นะคะก็จะได้เป็นแปดเส้นพอดีนะคะ นี่นะคะเมื่อเราตัดครบทั้งหมดแปดเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะทำการพับด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะโดยที่จะพับให้เป็นเส้นเฉียงแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่ออมจะวาดให้ดูนะคะ นี่นะคะเราก็จะพับลงมานะคะให้เป็นเส้นทะแยงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะเราก็จะพับเป็นเส้นทะแยงแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ โดยที่เราจะพับนะคะจากด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอียงขึ้นเล็กน้อยแบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วเราก็จะพับแบบนี้ทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะพับลงมาเลย พับจากด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะ นะคะเมื่อพับเสร็จแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเมื่อเราพับหมดทั้งแปดเส้นก็จะได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะตัดส่วนปลายให้เป็นโค้งๆนะคะเพื่อความสวยงามนะคะ นี่นะคะเราก็จะตัด ตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ โค้งๆแบบนี้นะคะทั้งหมดแปดอันเลยค่ะ นี่นะคะเมื่อเราตัดตกแต่งในส่วนของใบพัดครบแปดชิ้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำเทปกาวนะคะที่เป็นสีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะมาทำการตกแต่งใบพัดนะคะ พี่อ้อมจะทำให้ดูนะคะ นะคะแล้วก็ทำการตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่นะคะเมื่อเราทำการตกแต่งความสวยงามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะทำการเจาะรูที่ฝาตรงกลางแบบนี้นะคะนี่นะคะพี่ออมก็ได้ทำการเจาะไว้แล้วนะคะซึ่งจะใช้ด้วยกันสองฝาค่ะ แบบนี้นะคะ ก็เสร็จในส่วนของตัวใบพัดนะคะมาดูในส่วนของด้ามที่จับนะคะพี่อ้อมก็จะใช้เป็นไม้แขวนเสื้อแบบนี้นะคะมาทำการตัดค่ะแล้วเราก็จะดัดให้ได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะส่วนนี้ก็จะเป็นด้ามจับ ที่ถนัดมือแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ ดัดให้เป็นคล้ายๆรูปตัว L แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะตัดในส่วนของพลาสติกออกนะคะนี่นะคะซึ่งความยาวของส่วนนี้นะคะก็จะมีความยาวอยู่ที่สี่เซนนะคะเพื่อที่จะให้ตัวลวดส่วนนี้นะคะมีขนาดเท่ากับรูที่เราเจาะไว้พอดีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยนะคะนี่ค่ะเราก็จะนำส่วนนี้นะคะ แหย่เข้ามาเลย นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำฝาส่วนนี้นะคะปิดเข้ามาเลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ หยอดกาวร้อนลงไปรอบๆเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรารอให้กาวแห้งสักครู่นะคะ นี่นะคะเมื่อกาวแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำส่วนของพลาสติกที่หุ้ม ไม้แขวนเสื้อเมื่อกี้นี้นะคะมาตัดให้ได้ความยาวอยู่ที่หนึ่งเซนนะคะเพื่อที่จะทำการล็อกส่วนด้านบนนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดออกมาหนึ่งเซนแล้วนะคะเราก็ปิดส่วนนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกังหันสวยๆจากขวดน้ำนะคะ ก็เป็นวิธีทำของเล่นง่ายๆนะคะน้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สำหรับขั้นตอนของการส่งงานครับตอนนี้คุณครูนะครับได้ทำการส่งลิงก์นะครับไปทางกลุ่มของไลน์กลุ่มของผู้ปกครองนะครับซึ่งนักเรียนสามารถกดเข้าไปในลิงก์นะครับนี่ พอกดเข้าไปในลิงก์ปุ๊บนะครับจะเจอคำว่าโครงการพัฒนาการเรียนการสอนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับลิงก์ตัวนี้นะครับให้เราทำการส่งยังไงนั้นนะครับนักเรียนดูนะครับอ่ะตอนแรกเวลาเราเปิดเข้าไปปุ๊บนะครับเราจะเจอนะครับให้นักเรียนอ่านข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับเขาบอกว่า ทำการนะครับสมัครเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิทยาศาสตร์นะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดย ให้ทำการกรอกข้อมูลครับให้ครบถ้วนข้อมูลก็จะได้แก่หนึ่งนะครับเรื่องของชื่อนักเรียนครับ นะชื่อของนักเรียน สองระดับชั้น กดตรงนี้ครับ จะมีระดับชั้นครับป หนึ่ง ให้ส่งของงานของป หนึ่ง ป สอง สาม สี่ แล้วแต่ห้องนะครับเพราะว่างานแต่ละห้องไม่เหมือนกันโอเคนะครับ หลังจากนั้นเมื่อใส่ชั้นเสร็จปุ๊บให้นักเรียนครับเลื่อนลงมาด้านล่าง นะ พอเลื่อนลงมาด้านล่างปุ๊บเราจะเจอกับคำว่าเลขที่ นะครับเลขที่เราก็ใส่เลขที่ของตัวเองลงไปครับ จากนั้นใส่เลขหมายบัตรประจำตัวประชาชนครับ แล้วก็ทำการแนบไฟล์ครับแนบไฟล์คืออะไรนะครับป หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ละอย่างทำงานไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการแนบไฟล์เนี่ยเราต้องส่งไฟล์รูปภาพนะครับเพื่อที่จะส่งให้ครูเนี่ยจำนวนสองไฟล์ครับไฟล์ที่หนึ่งเขาบอกว่าเป็นไฟล์ที่ทำการส่งชิ้นงานโดย นะครับชิ้นงานนั้นต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียนครับนะนี่ ให้ส่งภาพชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียนครับ พอเราถ่ายรูปลงในโทรศัพท์ครับกดเพิ่มไฟล์ครับนะตัวอย่างนะกดเพิ่มไฟล์ครับ เลือกไฟล์จากอุปกรณ์ครับก็คือในโทรศัพท์มือถือของเราแหละครับนะภาพที่หนึ่งคือภาพของชิ้นงานครับตัวอย่างเมื่อเราเลือกภาพเสร็จปุ๊บนะครับทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อครับ กด อัปโหลดลงมาเลยครับนี่แล้วกดอัปโหลดครับไฟล์มันก็จะทำการอัปโหลดให้เราครับ นะ ภาพที่หนึ่ง อ่าพอภาพที่สองครับ เขาบอกว่าต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เราถ่ายคู่กับตัวของผู้ทำนะเพราะฉะนั้นเราต้องส่งทั้งหมดสองไฟล์นะครับ อ่าภาพที่สองเราก็ใส่ลงไปเลย ทำการ อัปโหลดไฟล์ครับ พอทำการอัปโหลดไฟล์เสร็จปุ๊บ ให้เราทำการคลิกคำว่าส่ง นะครับคลิกส่งลงไปเลยครับ แน่แต่ถ้าเกิดเราใส่ข้อมูลไม่ครบ ระบบมันจะทำการแจ้งเตือนครับคือจะเป็นรูปแบบสีแดงครับคุณจำเป็นต้องตอบคำถามนี้ หากใครไม่ได้ทำการกรอกข้อมูลให้ครบนะครับมันจะไม่สามารถส่งไฟล์ข้อมูลให้กับครูได้นะเพราะฉะนั้นใส่ข้อมูลให้ครบนะครับแล้วก็ทำการกดส่งไฟล์ครับ แล้วไฟล์ก็จะส่งมาที่ตัวของคุณครูนี่แหละนะครับภาพจะมีสองแบบนะครับอย่าลืมว่าภาพที่หนึ่งคือ ภาพที่ ถ่ายคู่กับผลงานครับแล้วก็ภาพที่เป็นลักษณะของผลงานนะครับอันนี้คือตัวอย่างภาพเนาะที่คุณครูได้ทำการอัปโหลดไฟล์ไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะ โอเคนะครับสำหรับ ชิ้นงานที่จะส่งนะครับครูเปิดโอกาสให้ส่งจนถึงวันที่ สิบแปดนะครับสิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งคะแนนนะครับคะแนนของการส่งผลงานเนี่ยจะเป็นคะแนนของรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทุกปนะครับจะมีคะแนนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นะครับ อ่าโอเคครับสำหรับเรื่องของการส่งไฟล์ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ